แล้วก็ ปีใหม่เป็นไงบ้าง
ค่ะก็ Happy New Year ทุกคนนะคะ
ปีใหม่เป็นไงบ้างชีวิตเรา
ได้ หยุดยังได้หยุดบ้างยัง
ได้ หยุดงานบ้าง
ได้ไปทะเลแล้วค่ะ
ได้ไปพักผ่อนแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะพร้อมที่จะลุยทำงาน 2024 ค่ะ
แสดงว่าช่วงปีใหม่มาก็ถือว่าเป็นแบบหยุดจริงๆจังๆครั้งแรกหลังจากที่กลับมาไหมเออยังไงได้ชาร์จแบต
ใช่ ค่ะใช่ นิดนึงค่ะ
ไปกี่วัน
อะไรนะคะ
ไปมากี่วันครับ
ไป 5 วันค่ะใช่
แสดงว่าเซตบิกินี่นี่ก็คือยังไม่หมดปล่อยมาสอง
ปล่อยมาสองเซต ภาพ
ยังไม่หมดค่ะ
สวย
ยังไม่หมดต้องรอลุ้นกันนะคะ เพราะว่ามีหลายหลายรูปแต่ว่าต้องลงค่อยๆลง เดี๋ยวคนไม่ติดตาม
เอาไปกี่ชุดเอาไปกี่ชุดทริปนี้
เอาไป <laughs> จริงๆเป็นทริปที่แบบ plan last minute มากเลยแค่เอาชุดแบบธรรมดาไป คือประมาณ3ชุด3-4ชุดจริงๆค่ะ
ๆเออ
ชุดธรรมดาแต่คนบอกว่าถ้าโพสไม่ธรรมดาเลย
ภาพโพส
อ๋อ <laughs> เรื่องไฟเรื่อง pose ทุกอย่างมัน plan มาแล้วค่ะ
อ๋อ
<laughs> ใช่ ก็หวังว่าทุกคน มีแบบได้ celebrate ปีใหม่กับคนที่รักเรา แล้วก็ได้เป็น positive ให้คนรอบข้างนะคะ แล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่เราได้สร้างความสุขให้ตัวเอง แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เราเองก็
อย่างทริปนี้ไปกับใครมาบ้างคะทริปนี้ไปกับใครมา
เอาส่วนมากไปกับเพื่อนค่ะ
คนรักมีคนรักด้วยนี่
คนรักไปด้วย
ค่ะ
เออ ทุกคนดีใจที่ได้เห็นภาพแต่แบบเออ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
มันเหมือนเป็นการตอกย้ำว่าโอเคยัง happy อยู่
ยัง happy
อยู่แล้วค่ะ ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะคะใช่
เออ
ทุกอย่างโอเค
เออ
อะไรนะคะ
ภาพคู่
<laughs>
เพราะตอนนี้เอามาจับชนกันเองอยู่ตอนนี้
ต้องรอลุ้นกันค่ะ
อ๋อ
<laughs>
เออแต่ว่าเขาก็เหมือนแบบว่ามีโพสต์กลับมาแล้ว รูปอะไรต่างๆในอินสตาแกรม
ภาพรูปคู่อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
ใช่ใช
เออ่
ค่ะใช่ช่วงแรกเหมือนแบบพักก่อน เพราะว่ามีหลายอย่างเข้ามาพร้อมกัน แล้วก็เรื่องของเรื่องบูลลี่เหมือนกันค่ะ ก็จาก หลายหลายคนเขาก็โดนเหมือนกันก็
แสดงว่าเขาสบายใจขึ้นไหม
อืมถ้าถามว่าสบายใจมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสบายใจค่ะเพราะว่าเขาก็อยู่ในวงการเหมือนกันเขาก็เป็น คนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว แต่ว่า แอนก็อยากให้ทุกคน be more aware of what you use your platform for เพราะว่าเรื่องบูลลี่มันไม่ได้เป็นอะไรที่โอเค แค่เพราะว่าเราไม่ชอบคนอื่น หรือว่าเราไม่เห็นด้วย ไม่ได้แปลว่าเราควรจะต้องไปด่าเขาหรือไปว่าเขาค่ะ ใช่ก็ให้เขาก็ออฟไลน์ไปแว็บหนึ่งใช่แต่ว่าก็ตอนเขาลงรูปก็ยังมีคนแสดงความคิดเห็นที่ไม่ได้แบบ positive มาก ก็อยากให้แบบ raise awareness เรื่องนี้ด้วยใช่ค่ะ
เขามีมาแบบ ระบายให้เราฟังไหมว่าสิ่งที่เขาเจอมามัน
มันหนักแค่ไหน
เจออะไรบ้าง
จริงเขาก็ไม่ได้บอกว่าระบายแต่ว่าเขาก็เล่าให้ฟังด้วยแล้วก็แอนก็เข้าไปดูเหมือนกันก็บางครั้งมันเยอะเกินไปนิดนึงแล้วก็บางอย่างเราก็ทำด้วยตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นความผิด
เออ
ของหนูหรือของเขาอยู่แล้วมัน
ก็ให้กำลังใจกัน
ใช่ค่ะเราก็ต้องสู้ไปด้วยกัน